Are you riding? Say you never
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาปลูกต้นไม้ นี่คือเรามาปลูกต้นไม้อยู่นี่นะคะ แล้วแบบ พี่เห็นแสงแดดไม่ได้เลยก็ ว่าจะหยิบกล้องมา ขึ้นถ่ายรูปนะคะที่ก็คนมาปลูกต้นไม้ด้วยไม่ใช่ไม่เป็นพี่น้องกันนะคะ แล้วนี่คือแล้วเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เห็นคนใส่เสื้อสีชมพูไหมคะ เป็นพี่เราเหมือนกันนะคะ แล้วนี่คือพ่อเรา แล้วนี่คือยายเราแล้วนี่คือแม่เรา นี่นะคะ หน้าใกล้มากเลยนะ
ฝากกดติดตามจีน่า channel ด้วยเด้อ
ค่ะช่องพี่เอง ดู พี่ซูมพาทิ้งให้ดู สวยมากแกทุกคนสวยมากแล้วนี่คือเรามาปลูกต้นไม้ที่นี่ นี่ เห็นปะ ซูมให้ดู อย่าบอกด้วยว่าคนไหนเป็นคนไหน เห็นคนเสื้อสีเหลืองไหมคะคนนั้นแหละค่ะแม่เรา คนเสื้อสีชมพูเป็นพี่เรานะคะ คนเสื้อสีดำก็เป็นยายเรานะคะคนเสื้อสีขาวเป็น พ่อของเรานะคะ <laughs> แล้วมาดูเรา ทุกคน นี่คือพี่ภูก็จะลงไปแบบท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไป พบกันในปีต่อนะคะบ๊ายบาย